ฮัลโหลพี่น้องจ๋ามาเด้อมื้อนี้ยายเพ็ญมาชวนกิน เบิ่งดูนี่ต้ม น้ำร้อนฟดบุบๆอยู่ ยายเพ็ญมาพากินต้มส้มไก่ใส่ใบบักขามอ่อนเด้อจ้า พู้นนะ ฟดบุบๆอยู่พี่น้องกินหอมหอม มาเด้อจ้ามากินนำกัน กินเป็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ เนื้อติดหนัง ยายเพ็ญใส่ไก่ที่อั่นเขาเจ้าเฮ็ดกับเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะจ๊ะมันสิ มันสิเหนียวเหนียวนุ่มๆแหน่บ่ได้ใส่ไก่อั่นบ่ได้ใส่ไก่พันธุ์จ้ะ ใส่ใบบักขามอ่อน ใส่ พริกหลายๆ มาเด้อมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะ มาจ้ะมา